สวัสดีครับ วันนี้ขอรีวิวนะครับลำโพง Wking นะครับรุ่น T สิบสอง นะครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นทรงปาร์ตี้นะครับ ใช้แบบแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับผมแนวนอนก็จะมียางรองอยู่ สี่ ด้านนะครับผมแล้วก็วางได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับ มีล้อลากด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ลากด้วยนะครับอ่าเวลาที่ลากนะครับ เราจะเอายกขึ้นนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ลงแล้วก็เด้งขึ้นนะครับผมนะครับ แล้วก็มีที่กดปุ่มข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถลากได้เลยนะครับ ลากไปไหนมาไหนได้เลยนะครับ ผมเอียงลากนะครับ นะครับ มีล้ออยู่สองล้อนะครับผม สเปคของตัวนี้นะครับกำลังขับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับผมก็แม็กซ์สุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รุ่นนี้นะครับใช้ดอกลำโพงกลางเบสเนี่ยอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ สอง ดอกด้วยกันนี่ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง ดอก หนึ่ง สอง ทางด้านนี้นะครับผม รุ่นนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่อยู่ขนาดที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็เล่นได้นานต่อเนื่องนี่ สิบสามถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ในระดับปรับ volume ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับใช้ขันน็อตนะครับ ไขควงแบนถอดแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายการปรับ volume ให้ฟังนะครับ
I'm just breathing, no medals, still believing. 스쳐가는 눈빛 날 비껴가 말없이 스며 사라진 질문 하나. ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้น ส่วนฉันก็ยังเพ้ออยู่แต่เธอคงไม่มองและจากนี้ ส่วนฉันก็ยังเพ้ออยู่แต่เธอคงลงเอยว่าฉันผิด จะจำวันคืนที่รักฉันสดใสโปรดลืมจงลืมเขาไปเสียก่อน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับ เมื่อลองฟังเสียงดูแล้วนะครับ โอ้โห แบบเบสเขานี่แบบนุ่มๆ แน่นๆนะครับผมนะครับ เสียงกลางแหลมนี่ชัดเจนนะครับ อันนี้คุ้มค่าจริงๆครับผมกับค่าตัวของเขาเนี่ยไม่สูงจนเกินไปนะครับ เราก็สามารถจับต้องได้นะครับผม แล้วก็ระบบต่างๆนะครับของรุ่นนี้นี่เขาทำออกมาดีนะครับผม นะครับก็ คุ้มอีกแหละครับนะฮะเพราะว่าชุดนี้ก็จะมีชุดไมค์ลอยให้อยู่ สอง ตัวด้วยนะครับ เป็นไมค์ลอยแบบชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ชาร์จ Type C นะครับผมนะครับ มีไมค์มาครบเลยนะครับ ไม่ต้องมาซื้อต่างหากนะครับ อันนี้พอซื้อตัวหนึ่งเนี่ยพร้อมร้องเพลงเลยครับผม แล้วก็ในเรื่องกันน้ำนะครับ ตัวนี้กันน้ำในระดับที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับผม แบรนด์ดังๆส่วนใหญ่นะครับ เขากันน้ำได้แค่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ส่วนเรื่องวิธีการปรับของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้เริ่มจากปุ่มแรกเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับเชื่อมต่อ ที ดับเบิลยู เอส นะครับผมนะฮะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เขาสามารถเชื่อมต่อระบบ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยใช้เป็น multi นะครับผมใช้ได้หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ เกิน สาม ครับผม ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไอ้ปุ่มนี้นะครับ วนเพลงซ้ำนะครับ อันนี้สำหรับปรับตกแต่งเสียงไมค์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ไมค์นะครับผมก็พวก room reverb หรือว่าเสียงธรรมดาเสียง Echo นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ
Auto Reverb.
เนี่ยเขาจะบอกหมดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นสำหรับ Microphone Priority นะครับสำหรับโหมด อ่า เอ็ม ซี นะครับ กดเข้าไปจะมีรูปไมค์อยู่นะครับ
Microphone priority.
เวลาพูดไมค์เนี่ยเสียงมันจะ drop ลงนะครับผมนะครับ
Microphone priority off.
ถ้าจะร้องคาราโอเกะคือไม่ให้มีรูปสัญลักษณ์ไมค์ค้างไว้นะครับอ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะเวลาร้องเพลงทำไมเสียงมัน drop ลงนะครับ อาจจะไปเผลอกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นได้อ่าตอนนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ กดค้างไว้ประมาณสักสองวินาทีนะครับอ่าตัวนี้ M คือเปลี่ยนโหมดนะครับ สลับโหมด แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดสำหรับ indoor outdoor นะครับผม กดเข้าไปนะฮะ จะ เป็น outdoor
Outdoor sound open.
กดเข้าไปอีกทีจะเป็น indoor นะครับอ่าใช้ฟังก์ชันในสถานที่กับนอกสถานที่ อันนี้เปลี่ยนแสงไฟนะครับผม ก็เปลี่ยนแสงไฟได้ไม่กี่แบบนะครับ ประมาณ สี่ แบบนะครับ volume ใหญ่ๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็น volume ปรับเสียงไมค์นะครับผม อันนี้ปรับ Echo ไมค์นะครับ เบสของเพลง แหลมของเพลงนะครับ ตรงนี้ volume ใหญ่ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นปรับเสียงเพลงนะครับ ตรงนี้ย้อนเพลงกลับ Play Pause เปลี่ยนเพลงเดินหน้าอ่าแล้วก็ระดับสถานะแบตเตอรี่นะครับ ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เรามาดู port ทางด้านหลังกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องเสียบไมค์เพิ่มเติมนะครับหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็รูสำหรับเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับอ่าอันนี้จะไม่มีมาให้นะ ในอะแดปเตอร์เขาจะไม่มีมาให้อ่ามี volume ปรับกีตาร์ช่องเสียบกีตาร์ตรงนี้นะครับ จะปรับแยกกับฟังก์ชันด้านบนนะครับผม ปรับอ่าปรับแยกกันเลยนะฮะ ไม่ได้มารวมกันนะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ชาร์จตัวนี้นะครับในกล่องเนี่ยเขาจะมีสายชาร์จ Type C มาให้เป็นแบบ Type C สอง ด้านเลยนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับผมนะครับอะแดปเตอร์สำหรับเสียบ Type C นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ ตรงนี้เสียบ micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็รูตรงนี้เป็นรูมอนิเตอร์นะครับ อันนี้รูช่อง out นะครับผม แล้วก็ line in นะครับ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม นะครับ ถ้าเกิดว่า เครื่องค้างหรือเครื่องมีปัญหาเนี่ย มันจะมีปุ่ม มันจะมีปุ่มสำหรับให้เรากดรีเซ็ตได้นะครับ ซึ่งจะมีรูตรงนี้นะครับ เอาเข็มจิ้มเข้าไปค้างไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะรีเซ็ต นะครับผม ก็จะกลับมาเป็นปกตินะฮะ แล้วก็ตรงนี้ช่อง โอ ที จี อ่ะ สงสัยอะไรไว้สำหรับทำอะไร ตัวนี้ไว้สำหรับไลฟ์สดได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีแอป ร้องเพลงนะครับ เราก็สามารถเอา Type C เนี่ยไปเสียบเข้ากับโทรศัพท์ แล้วก็เปิดแอปร้องเพลงนะครับ แล้วก็ร้องเพลงได้เลยผ่านทางไมค์ลอยที่เขาแถมมาให้ ซึ่งมันก็จะอัดเสียงเข้าไปในนั้นเลยนะครับผม เล่นโคตรง่ายเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่า เราไลฟ์สดแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับนะฮะเราก็ใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ เปิดบลูทูธเข้าไปนะครับ เอาเสียงเพลงเข้า แล้วเราก็ร้องเพลงได้เลย มันก็จะอัดเสียงเข้าไปใน วิดีโอที่เครื่องที่เราต่อสาย นะครับ ไม่งงใช่ไหมครับ ถ้างงก็ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองนะครับ ก็คือใช้ไขควงแบนเนี่ยถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เปิดฝาเอาแบตเตอรี่ออกมาได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับ ซึ่งจะมีกล่องใส่มาให้เรียบร้อยเลย มีคู่มือนะครับ มีไมค์ลอยให้อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เป็นสายถักนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี เป็น Type C สองหัว ไว้สำหรับชาร์จไมค์นะครับผม อะแดปเตอร์นะครับผม หนึ่งตัวเป็น Type C นะครับ แล้วก็สาย Type C หนึ่งเส้นนะครับ สองหัว เดี๋ยวมาลองเสียงไมค์กันนะครับผม
Test หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบนะครับ เช็คเช็คหนึ่งสองสามอ่าลองเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบ original นะครับผม อ่าแบบไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ ทดสอบ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
อ่าลองเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ
Profession mode.
Professional นะครับ
สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ test test
ทีหนึ่ง
Popular mode.
Popular Mode นะครับ
สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองเช็ค
ทีหนึ่ง
Reverberation mode.
Test Test
test test หนึ่งสองสามโลทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอรีวิวเพียงแค่นี้นะครับอ่าใครสนใจก็ต้องจัดซะแล้วครับผม อ้อนแฟนได้เลยนะครับผมนะครับ คุ้มนะฮะตัวนี้ รับประกันหนึ่งปีนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ